ขอบคุณนะคะพี่มิว ไปทำงานสิ มีประชุมไม่ใช่หรอ ทำงานบ้านเสร็จแล้วหรอ เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหมคะ ขอเงินเพิ่มหน่อยนะ
ขอเงินเพิ่มอีกแล้วเหรอ พี่เพิ่งให้เมื่อเช้าเองนะ
เลือกมา จะให้ หรือว่าจะเลิก อ้าว พี่มิว จะไปทำงานแล้วเหรอ
ใช่ วันนี้พี่มีประชุมน่ะเลยต้องออกแต่เช้า ไว้เจอกันตอนเย็นนะ
เดี๋ยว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 
หึ อะไรเหรอบีม
ลืมอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
เดี๋ยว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 พี่มิวจะทำอะไรเนี่ย
เอาก็บีมใจพี่หอมแก้มไม่ใช่เหรอ
โอ้ย ใช่ที่ไหนล่ะ บีมหมายถึง
อ๋อ นึกว่าเรื่องอะไร พี่รักบีมนะ
โอ้ยไม่ใช่
เอ้า แล้วอะไรอะบีม
บีมหมายถึง เงินต่างหาก
ฮะ เงิน
ใช่
แต่พี่เพิ่งให้ไปเมื่อวานเองนะ ทำไมมาขออีกแล้วล่ะ
โห ก็พี่ให้ตั้งแต่เมื่อวาน มันก็หมดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะสิ
หมดแล้ว
อืม
ใช้ยังไงให้หมดเลยบีม เงินมัน
เงินมันมีให้ใช้ พอใช้ยังไงมันก็ต้องหมด แล้วพี่อย่าลืมนะ บีมใช้จ่ายในบ้านเป็นรายวัน ไม่ใช่รายเดือน
เออแต่ว่า
ไม่มีแต่พี่มิว จะให้หรือไม่ให้
โธ่บีม
ไม่รู้แหละ ถ้าพี่ให้บีมไม่ได้ บีมก็จะเลิก พี่มิวนะพี่มิว ถ้าพี่มิวเลี้ยงบีมไม่ได้เหมือนที่พูดไว้ต่อหน้าพ่อกับแม่ บีมกลับไปให้พ่อกับแม่เลี้ยงดีกว่า
อ่าพี่ให้ก็ได้
ต้องงี้สิพี่มิว พ่อกับแม่จะได้มั่นใจว่าคิดไม่ผิดจริงๆที่ฝากให้พี่ดูแลบีม ขอบคุณนะคะพี่มิว อ้าวพี่มิวไปทำงานสิ มีประชุมไม่ใช่หรอ ไปได้แล้วไป ไปไป
บีม บีมพี่กลับมาแล้ว บีม ยังไม่ได้ซักผ้าเหรอเนี่ย โห จานกินไว้ก็ไม่เก็บ บีม จานก็ยังไม่ได้ล้าง ไปไหนของเขาเนี่ย บีม หลับอยู่เหรอ
อ้าว
บีม
พี่มิวกลับมาแล้วเหรอ
ไปไหนมาเนี่ยบีมทำไมปล่อยให้บ้านรกแบบนี้ แถมจานชามยังไม่ล้างอีก บีมอยู่บ้านยังไงทำไมไม่ทำงานบ้านเลย
เอ้ามิมก็ออกไปเจอเพื่อนข้างนอกมาเหมือนกัน ที่กลับมาเห็นก่อนทำไมพี่ไม่ทำล่ะ
แต่พี่ไปทำงานนะบีม กลับถึงบ้านยังต้องให้พี่ไปทำงานบ้านอีกเหรอ
ก็ใช่นะสิ บีมทั้งเหนื่อยทั้งร้อน แต่พี่ทำงานในห้องแอร์เย็นๆ ใครมันสบายกว่ากันล่ะ
บีม เราอยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยกันทำสิ
โอ้ยไม่เอาอ่ะ เหนื่อย บีมไม่ชอบ
เอา ถ้าบีมไม่ทำแล้วใครจะดูแลบ้านล่ะ
งั้น เราจ้างแม่บ้านกันไหม
บีม ตอนนี้รายจ่ายพี่ก็เยอะอยู่แล้ว ถ้าจ้างแม่บ้านมาอีกจะเอาเงินที่ไหนกินกันล่ะ
โอ๊ย นั่นก็ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ ถ้าไม่ถูกใจพี่นะ พี่ก็ทำเองเถอะ บีมเหนื่อยแล้ว บีมจะไปพัก
บีม โอ้ย เป็นอย่างนี้ตลอด
พี่มิว ทำงานบ้านเสร็จแล้วเหรอ เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหมคะ
ก็นิดหน่อย แต่คราวหน้าบีมต้องช่วยพี่นะรู้ไหม
อืม ได้เลย เอาไว้วันหลังบีมจะช่วยนะ แต่ว่าวันนี้บีมขอเพิ่มหน่อยสิ
หึ ขอเพิ่ม
อืม ขอเงินเพิ่มหน่อยนะ นะ
ฮะ ขอเงินเพิ่มอีกแล้วเหรอ พี่เพิ่งให้เมื่อเช้าเองนะ
เอา ก็มันหมดแล้วนี่ ถ้ามันเหลือบีมจะขอเพิ่มทำไม
บีม ถ้าบีมใช้เงินเยอะขนาดนี้พี่หาเท่าไหร่ถึงจะพอ
ก็ รายจ่ายบีมเยอะอะ
รายจ่ายอะไร ในเมื่อค่าน้ำค่าไฟค่ากินอยู่ทุกวันนี้พี่ก็เป็นคนออก
ก็ ค่าเสื้อผ้าของบีมไง ไหนจะค่าเครื่องสำอาง ค่าสกินแคร์บีมอีก นี่บีมกำลังพยายามทำตัวเองให้ดูดีอยู่นะ พี่จะได้ไม่ต้องอายใครไง พี่มิว บีมกำลังทำเพื่อพี่อยู่นะ
บีม บีมไม่ต้องทำเพื่อพี่ขนาดนี้ก็ได้ พี่รักที่บีมเป็นบีม แต่ถ้าบีมอยากทำอะไรเพื่อพี่ งั้น บีมช่วยประหยัดเงินให้พี่ได้ไหม
โอ๊ย หยุดพูดสักทีเถอะ น่ารำคาญ เอาเงินมาเลยดีกว่า
พี่ไม่มีแล้วบีม
บีมไม่เชื่อ บีมรู้ว่าพี่มี ไหนจะเงินเดือนโอทีค่าคอม แถมยังมีเงินเก็บอีก รีบเอามาให้บีมเดี๋ยวนี้เลยนะ เร็ว บีมจะเอาไปเลี้ยงวันเกิดเพื่อน
ฮะ วันเกิดเพื่อน
ใช่
นี่พี่ทำงานเลี้ยงบีม ยังต้องเลี้ยงเพื่อนบีมอีกเหรอ
ทำไม บีมก็ต้องมีเพื่อนมีสังคม พี่จะให้บีมอยู่คนเดียวหรือไง
พี่ไม่ได้ห้ามบีมมีเพื่อน แต่บีมก็ไม่เห็นต้องไปเลี้ยงเขาเลยเพื่อนบีมเขาก็มีเงิน
แต่บีมอยากเลี้ยง จะเอายังไง จะให้หรือไม่ให้ ถ้าไม่ให้ บีมจะเลิกกับพี่แล้วนะ
เลิกเหรอ
ใช่ เลือกมา จะให้ หรือว่าจะเลิก
พี่ทนไม่ไหวแล้วนะ เอะอะก็จะเลิก บีมจะเลิกกับพี่ให้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ ก็อยู่กับพี่แล้วชีวิตบีมแย่ลง คิดผิดจริงๆเลยที่เลือกพี่
บีม พูดอะไรออกมา หัดคิดบ้างนะ
บีมคิดดีแล้วบีมถึงได้พูดออกมา บีมไม่อยากอยู่อดๆอยากๆบีมไม่โอเค บีมไม่ชอบ
ได้ ถ้าบีมอยากเลิกนะ งั้นเราเลิกกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนพี่มิว คือ พี่มิว เมื่อกี้บีมพูดเล่น บีมไม่ได้อยากเลิกพี่มิวนะ
พอเถอะบีม ไปเก็บข้าวของ แล้วออกไปจากบ้านพี่ได้แล้ว
ไม่นะพี่มิว พี่มิวจะเลิกกับบีมจริงๆหรอ พี่ไม่รักบีมแล้วใช่ไหม
พี่รักบีมนะ แต่บีมนั่นแหละ ที่ไม่รักพี่ บีมรักเงินของพี่
พี่มิว
ออกไป ออกไปจากบ้านพี่ ไปสิ
เฮ้ยนี่อย่ามาตามง้อนะ เฮ้ย เฮ้ยโถ่
สวัสดีครับ ผมมิวนะครับ อายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นคนจังหวัดปทุมธานีครับ หลักๆก็ประจำอยู่ช่อง Lovely Family ที วี แล้วก็ We Kids Smile ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย